เพียบเลย มดทำรังอ่ะ มดหรือแมงอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงมด มดส้ม มดสีส้มส้ม
Pero también con el otro lado.
เห็นตัวมันไหม โอ้ตัวแค่นี้ มันขนดินออกมา ขนดินออกมาจากในปากมันนะคาบ คาบ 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 คาบดินก้อนเล็กๆออกมา ดูสิ เอามาวางแล้วก็กลับเข้าไปในรู อืมนี่ไง นี่ไง นี่ไง เพียบเลยเนี่ย นี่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 ดูรังนี่ นี่นี่นี่ดูดูคาบดินออกมา ดูนะท่านผู้ชม เขาคาบดินออกมาจากข้างล่างแล้วก็ขนกันขึ้นมาวางอ่ะ มันได้กองขนาดนี้เลยอ่ะ ดูสิ ดูดิ เนี่ย